สบายดีสวัสด,ดีค่ะสวัสดีตอนเสาร์ด้อสวัสด,ดีตอนเสาร,ร์วันที่หนึ่งวันนี้รวยสวัสด,ดีตอนส้าวันที่หนึ่งนาะหนึ่งมิซ่ด้วยทุกคนมันตอนนี้นุชก็กําลังย่าง,งาไปเฮ็ดงานเนาะคือเก่าคือเดิมกําลังย่างไปเฮ็ดงานยังไม่ได้ยุดเลยน่าจะเดือนหน้าเนาะเดี๋ยวหาวันที่สนนัก่อนเนาะว่าจะได้ยุดเมดื่อไหร่ วันดีค่ะคว่าจะยุดเมื่อไดเนาะเป็นอาทิตย์แล้วค่ะตื่นสวยนั่นพอนั่นเนาะพอน้องน้ำานุ่นพอน้องน้ำนุนถน,น้ำหนุน,น,นบ่ได้เล่นออกกำลังกายอบอกไร่ได้เล่นเป็นอาทิตย์แล้วมันนี่ลมแห้งลมเย็นทุกคน คือนีิฮ้อนจนว่าทุกคนยากมาบุกมีหอหลงบ้อมีที่รีเราต้องมีหอหลงนะเมื่อกี้ตื่นเ้ามาคิดว่ามีลงเมน่ี้คือว่ามีลมได้เล็กน้อยไปย่างไปเบิ่งหวยกันทุกคนเพราะว่าไปเบิง่งแากฝันอีหยังสองสามมือเหรียญติดจะบอกว่าฝันอีหยังเนาะเดไปเบิ่งกันมื่อกี้มาทางนี้เด้อทุกคนเมื่อกี้มาทาง ออกไปทางหมู่บ้านเนาะน้ตว่าจะไปซื้อผงอะไรพร้อมโน้ดตื่นซัวไอทุกคนบ่ได้ไปใส่บ้านซ้ำแต่ตื่นมาแปดโมงครึ่งซื้อผงอะไรมาให้กันบได้ไปสองวันพระแล้วลืมบ่ได้เบิ่งมือบ่ได้เบิ่งเวรเนี่ยโน้ตก็เลยปู้ว่าพวกน,นี้เป็น,นงานพระไปทุกคนย่างมาใน,นอากาศร้อนเนาะแบบดูเย็นๆ คือว่าสิฝนตกว่าจากที่บ้านนุดนุษว่านำพ่อมองสาวนี้อยู่บ้านฝนตกเด้อทุกคน คงมมอะไรสามพวงทุกคนเพราะว่าอันอยู่บ้านนุชเขาเจ้ากับอันเอื้อนยังนะบูซาบูซาตอนกลางคืนก็มาตรงตอนแรงตอนแรง mình sẽ mua cà tôm mắm cả sai cái gì cả? đuối quá. đuối. แล้วมาลุ้นกันตอนแรงทุกคนว่าสิทึกบอหรือว่าบอถึกเนาะมาลุ้นกันตอนสี่โมงพูแหละเฮ็ดงานไปอ่นั่นไปแล้ววันนี้ลุ้นเลขแล้วพอตัวย่างไปเฮ็ดงานก็ได้ทุกคนเจอกันตอนลุ้นหว่วยเด้อ <c oughs> เดี๋ยวนุชเข้างานก่อนเ้ยทุกคน ก็มีมาเซฟเซฟลงคอนเดย์ตอนนี้มีลูกค้าเข้าแล้วนะทุกคนลรกเทสคอเดร์ไปเรียบร้อยแล้ว สวัสดีสวัสดีตอนดึกนะคะทุกคน,นดูถักรกะถอดหมวกคราวน,น,นี้ปินฮาแล้วถักรกะถอดหมวกปิดร้านแล้วทุกคนอืมหอมหักรถปาผมมาแนละ้ปิดร้านแล้วทุกคนเวลาของเรามีใครถูกหวยไหมคะหวยไหม ่คนเทืเลขบนนมีเี่บิไอ้บฟอนเซเบิกเซอมาซาเนาะไม่ถูกนะคะไม่ใช่ว่าถูกนะทะุกคนพอถือเด้อ <c oughs> อูเสียดายขน,นาดเนาะซื้อ60ออก1นูนส่วนางวันเลขท้าย3ตัวก็ออกเจ็ดศูนช้ำช้ำเจ็ดสูนเราในรูก็เห็นอยู่นะแต่ว่าราก็ไมด้ซื้อ1นูนออกหนึ่นบ่ ของอยู่เออรนูแต่ว่าบัถือกันละทุกคนเนาะอ่าสกินอย่างล้วมือในเดือนก็ไม่ได้ออกได้มือได้ไดตัวมามา่มาทั้งหมดทุกคนเนาะช้ำใจเงินเดือนบออกเลขบัตรถือบัถือเลยอุตส่าห์ย่างตั้งใจมาซื้ออะได้มืเอเซ้ายนี่นะบอได้ว่าสิมาซื้อฮกซูนทุกทุกคน บูซื้อเลขเนี่ยเนาะแต่ว่าแต่ว่าเห็นอะไรมันแบบง,งามงามันเรียงกันนุชก็เลยเอาอันนี้นะเลยได้หกสูนมาแต่ก็ไม่ถูกนะทุกคนเฮงเฮงรวยรวยรวยอะไรละไปกินตม้มมาม่าแน่เย็นนี้ถ <laughs> ือทุกคนตอนนี้เราก็เก็บร้านแล้วแล้วเนาะทุกคนเนาะน้องพะดามือมาละ เก็บไว้เนะเพราะว่าวันเดี๋ยวนี้วันซุกเสาร์อาทิตย์แบบวันที่ขเขาจะปพิดซี่ทุ่มแต่ว่าลูกค้ากับ,บมิดไว้ฮะนะทุกคนลูกค้ามิดไว้ส่องทุ่มคมบแบบเริ่มเริ่มมันน่นแล้วแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้มันเป็นต้นเดือนลูกค้าน่าสิลยตอนนี้ก็รอขาเจ้าเก็บของเก็บครัวเนาะเก็บครัวแล้วตัวของรนททนแลมันละเก็บแล้วมันละสะต๊อกก็เหนแล้วลบริมีอย่างมันจะตอกสองสามอันนึง เดละรกันเย็นแท้หมดนะช้ำใจเดีอน้อบทึกเลขวศรซาตั้งใจมาซื้อคิดว่างวดนึงสิถือกระแทกอันแรกพี่พีเอฟซียนโมบโกบโนดเดียวโบโกโนดบน่มบก่บกกันเลยผู้ใดถืกเลขมาบอกกันด้เดยไม่ถูกเลยเอ้ฝันลายทุกคนแต่ว่าบถืกเนาะฝันย่างต่งางๆนานาฝันเห็นนั้นหัวหน้ากระซามือติดฝันมีอย่างกับเยอะแยะมากมายเมื่อคืนนี้ฝันว่า ไปใส่บาทแเพรก็ไปใส่บาทแล้วมีป้าเอาเงินให้ไปใช่บาทกันละซื้อให้เนาะซื้อของืสอบาทให้นะแล้วสิมาใส่กับวงตาบารนี้โรตาอ่ะท่าเทาดอกพอใส่เลยแล้วเพื่อน,นบอกว่าให้ไปเอาอันควรน้ำมาเนาะุนก็ไปเอาอันควรน้ำมาวงตาเมื่อแล้วบารนี้แล้วก็นเลยตื่นตื่นมาตื่นสอยตื่นสอยเกอบมาประทานเนี้ยงานเมื่อเช้านะ ตื่นมาแปดโมงเช้าเมื่อก่อนนั้นนอนหลายวันหลายจันทร์ก้าโมงสิบตื่นตอนเจ็ดโมงมาเข้าห้องน้าแล้วไปนอนต่อแล้วมันแบบนอนแล้วมันเพลินนะทุกคนเวลาออกออกห้องก่อนคนือมือนั่นเดินก็มาถันออกคุณพ่อฮะอยากได้เงินแล้วทุกคนไปทางให้เนาะทางให้ไปช่วให้ต่ว่ามันฝนตก อยู่บ้านน,นคนฝนตกตอนนี้ฝนตกแล้วมันก็เลยบ่ใหม่้ากาอยกได้เงี้ยคนว่าสิไปบูชาศาสตร์ศาสตร์บ่เป็นศาสตร์เนาะผ้าห่มหมอนผ้าหมม่มหมอนเนาะเพราะว่าอันดูลาวกับเจ้าสีนี้ก็เพลนีไปว่าอยู่ในวัดกับเจ้าสีเอาออกมาให้บูชานะแบบที่กับเจ้าเอามาจากกองบุญแล้ะมาห่วมกันอยู่ในวัดกับเจ้าก็เลยสิเอามาบูชา เอามังบูซาแล้วบ่บ่แม่เอามังบูซาเอาโลเอาลงมาให้บูซาให้ชาวบ้านมาบูซาเอาไปใส่แล้วก็เอาไปฮิตใส่ของบอกองบุญค่ะแล้วแต่ผู้ใดเนาะพนก็เลยยักกองเงินนี่สิเป็นบูซาเอามาไว้ใส่แก่แม่เป็นมามาใส่ไว้ใส่ของบุญปีหน้านวดกันเลยบอกว่าวเออเราก่อนเด้อว,วันจันทร์ค่ะเอ้อเดือนเดือนยังไ่ได้เอา,อาเแ,อแต่ว่าหลายใจมาลองแล้วทุกคน คือเก็บโคง้งเก็บครัวแล้วเมื่อไหร่แต่เจ้าออกมานั่งกัลางนอกก็คือเก็บครัวแล้วแล้วแต่ถ้าเก็บครัวแล้วเมื่อไหร่แต่เจ้าก็จะมานั่งอยู่แบบนี้ทุกคนไม่ร้ทุกคนถ้ายัางไม่แล้วก็จะได้ออกมาอืมีลาที่ใส่เสื้อสีสีดำนี่หันมานี่ทุกคนเป็นตอนแรกเป็นคนทอดเนาะบานี้มาเฮ็ดอันนั้นเพชรหน้าตา กันดูทุกคนแต่ละคนทุกคนก็จาว่าว่าพูดยินแน่นเหมือนกันบ้าังกันค่ะชิได้ยัยงกินเนี่ยออมิตตมามา่มาอีกวคเจ้าทุกคนยากเลยเพราะว่ามันนี่มันดึกละนาสิบทันเนี่ย กินต้มมาม่าเพรถึกเลขงามก็ทุกคนเสียดายเนาะมีสามีแล้วแล้วก็<笑><笑>สุดเฉพาะคืนนี้หรือว่า,าตอนนี้โตอนนี้ค่ะ <N> าอายุจะอนนายุเท่าไรแล้วนะย <N> ี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วนุชเท่ากว่าเด้อทุกคนยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดมีมีสามีแล้วมีลูกแล้วแต่แล้วอันนี้แกกวา่าแทบยังไม่มีอะไรเลย ชีวิตนี้ป้าเดียวมือบ้านกันทุกคนแต่ละหานก็กำลังเก็บหันนาะนี่โล่งละเอามันในบันไดเลื่อนยังบ่ปิดหักกี่ทุนนะ่มเนาะเออมันี่บรรไดาย่างมันนี่ได้ลงบันไดเลื่อนนี่แต่ละหันก็จะกำลัง,ลงเก็บหานอยู่เนาะกินหาน,ม,นมีแต่พนักง,งานแล้วนี่ทุกคนลูกค้าบ่ามีแล้วเพราะว่าสี่ทุนนะ่มเนาะ โน้นนะคะทุกคนเห็นบหหิวข้าวาอยู่กันด้่นี่ทุกคนอันนี้คือมันออกไทนุดออกมาตอนเวลาเลิกหงทุกคนนถกันเลยหลาย เวลาสี่ทุ่มแบบนี้รถกระสิบไหลนะต่ถ้าออกหลังจากนี้กระสิบมาไหลเพราะว่าห้างปิดสี่ทุ่มลูกค้าห้างกระสิทยอยออกแต่ละมือเลยแบบนี้ถ้าออกมาเวลานี้ไฟก็ปิดคือกันทุกคนแบบไฟตามถนนก็สิปิดหมดตอนนี้ย่างูเดียวเลยลาออกไปก่อนแนละ้วผู้ชายยังไม่ทันมาผู้ชายขาเขาจะห้ออกลำหลังเพราะว่าเขาจะไป ทิมขยะอยู่เนาะนี่แหละบางมือกะได้เมือพร้อมกันบางมือกะย่างไพร่ย่างมันเนาะแต่ว่าเพราะว่าอันตอนออกบางทีก็โบ่โบ,บ่ตอนนอ,อกบางทีก็บ่ได้ซ่ํากันกบับนี้นานะบางมือก็ได้เมือพร้อมกันแต่ส่วนมากก็ที่ได้เมือพร้อมกันทาุกคนเนาะเพราะว่าห้อ,องหานพร้อมกัน เก็บหอยทุกคนูตาแล้วขอโทษนะคะเก็บกุ๊บเลยอันที่แถวนี้มันมีหอยนะเพราะว่ามันมันชื้นเ่านะเห็นบ๊อกน,นี่มันมีหอยหนะทุกคน,นเต็มเลยเออมันชื้นนี่เต็มเลยนี่ๆสวัสดีค่ะสวัสดียามนะทุกคน ลุงยาบบพพมันชื้นมองนี่มันก็เลยมีมันเป็นสายยางน้ำค่ะนะทุกคนมันก็เลยชื้นมันก็เลยมีห่วยอย่านาะ นอนรออลไรนอนนอหน้าบ้านเลย มะ ร้อนกับคืนไปซื้ออันผลไม้กับลูกชิ้นกับไก่ติบกเนาลกะหล่ำปลย่างปรงุงก่อนนะทุกคนต้มมามา่าจะบ้านนี้ต้องปรุงมาม่าเนาะ ติดติดกินไปหมดเลยติมก่อนนะทุกคนแมีไข่ป่อยซื้อมามันแตกไปค่ะทุกคนไปกินข้าวการอน้โน ววดีละเว้ยนี่อยแตละเว้ยคุกั爷มากระปุมันจะไม่ได้ออกรสชาติมาม่านะทุกคนมันจะออกรสชาติแบบกว๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนี้กว๋วยเตี๋ยวสำเร็จนะนะเพราะว่าน,นุชก็ได้ใส่เครื่องปรุงหมด ท mm. ีแ่น้านหมักซื้อกินเ่าน้นเลยหมักงหดไปแล้วจะซื้อกินคนละาก็เปหนอาหารที่ดีนะต้มไก่นากทกี่ยงปรมาน้ำเป็นเสียงข้าน้ำหัวน ก็ไดไ้ได้เปิดน้ำแต่ว่าเปิดไรน,น้ำหูเอียนหวานข้าน้ำข้าวไรเตมรเตนจาน้ขน้อนวัน